วันนี้มาถึงโรงเรียนตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ก่อนอื่นก็รีบมาสแกนหน้าก่อนเลยค่ะ
Authenticating failed.
สแกนไม่ติด
Authenticating failed. Thank you.
โอเค ติดแล้ว
Authenticating failed.
ภารกิจของครูอ้ายในเช้านี้ก็คือการมายืนเวรเพื่อรอรับนักเรียนที่ประตู1ค่ะ เช้าเช้ายืนเวรคนเดียวก็จะเหงาหน่อยค่ะ เด็กๆที่นี่ส่วนใหญ่นั่งรถรับส่งกันมาค่ะ ซึ่งรถรับส่งก็จะมาส่งถึงหน้าโรงเรียนไม่เกิน 7:30 นะคะ เด็กๆก็จะเข้าโรงเรียนกันเกือบหมดแล้วค่ะ ที่เหลือก็จะทยอยเดินข้ามสะพานกันมาค่ะ ครูอ้ายก็ยืนกับน้องฝึกสอนนะคะ คอยรับนักเรียน และในวันนี้นะคะที่โรงเรียนครูอ้ายก็ได้จัดกิจกรรม พิธีวางพวงมาลาและก็ถวายราชสดุดีด้วยค่ะ เนื่องในวันวชิราวุธนั่นเอง หน้าที่ของครูอ้ายเป็นผู้ติดตามก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ และแล้วพอถึงเวลาบ่าย 3:10ก็ได้เวลาเลิกเรียนกลับบ้านแล้วค่ะ ครูอ้ายก็มายืนเวรประตูคอยส่งนักเรียนค่ะ
ระวังเป็นไข้นะ กลับบ้านไปนอนพักผ่อนเลยนะ
สุดท้ายครูอ้ายเองนี่แหละค่ะที่ป่วยเป็นไข้หลายวันเลยค่ะ